คุณจะสมหวังในความรักกับเขา คุณจะสมหวังในความรักกับใครขอไพ่บอกทีนะคะ ขอพลังงานของคุณนะคะ ที่เข้ามาดูคลิปนี้หน่อย คุณจะมีบุคลิกลักษณะมีพลังงานประมาณไหน ขอพลังงานของคุณหน่อยนะคะ ขอพลังงานของคุณที่เข้ามาดูคลิปนี้หน่อย ห้าถ้วยคนธาตุน้ำมีนกรกฎพิจิก Justice พลังงานของคนราศีตุลนะคะเจ็ดไม้คนธาตุไฟเมษสิงห์ธนู Death พลังงานของคนราศีพิจิกเก้าไม้พลังงานของคนธาตุไฟนะคะ มีพลังงานของคนธาตุน้ำคนธาตุไฟ คนราศีตุลเป็นคนเด็ดขาดนะคะคำไหนคำนั้นมีความยุติธรรมนะคะ มีความชัดเจน ไม่เอาเปรียบใครกล้าได้กล้าเสียพร้อมเสี่ยงพร้อมลุย บุคลิกภายนอกนะคะ ดูเป็นคนแข็งกร้าว ดูเป็นคนแข็งกระด้างนะคะ ดูเป็นคนที่ไม่ค่อยยอมคน ไม่ค่อยยอมใคร ภายในใจอ่อนโยนบอบบางนะคะเซนซิทีฟอาจจะเพราะคุณเคยบอบช้ำเคยเสียใจมาก่อน มีความเข้มแข็งนะคะ มีความอดทน ไม่ไว้ใจใครนะคะ ไม่ชอบพึ่งพาใคร เป็นคนที่หากว่าไม่รู้จักจะรู้สึกว่าคุณเป็นคนที่เข้าถึงยาก แต่หากว่ารู้จักสนิทสนมคุณไว้ใจใครจะรับรู้ได้ว่าคุณเป็นคนที่ น่าทะนุถนอมมากๆนั่นเองนะคะ เป็นคนที่ ไม่ทำอะไรแบบเปลี่ยนไปเปลี่ยนมา เป็นคนที่มีวินัยในตัวเอง เป็นคนที่มีระบบมีความคิดเป็นขั้นเป็นตอนนะคะ ประสบการณ์ในชีวิตเนาะอาจจะหล่อหลอมมาให้คุณไม่ไว้ใจใคร ไม่เชื่อใจใครง่าย ๆนะคะ จมอยู่กับความเสียใจ จมอยู่กับความเสียดาย ผ่านเรื่องราวที่ผิดหวังเสียใจล้มเหลวมาก่อนนั่นเองนะคะ แต่เป็นคนที่มีความเข้มแข็งแล้วก็เด็ดเดี่ยวมากๆนะคะ ไม่ชอบแสดงความอ่อนแอให้ใครได้เห็นด้วยเนาะ เรามาดูกันนะคะว่าคุณจะสมหวังในความรักกับใครนะคะ ขอพลังงานของเขาคนที่ คุณจะสมหวังในความรักกับเขาหน่อยนะคะ หนึ่งไม้พลังงานของคนธาตุไฟเมษสิงห์ธนู The Emperor พลังงานของคนราศีเมษนะคะแปดเหรียญพลังงานของคนธาตุดินมังกรพฤษภกันย์แปดถ้วยคนธาตุน้ำนะคะมีนกรกฎพิจิกแล้วก็คิงถือถ้วยพลังงานของคนธาตุน้ำมีพลังงานของคนธาตุน้ำกับคนธาตุไฟนะคะ พลังงานดีมากๆเลยแล้วก็ เป็นคนที่คุณจะสามารถอ่อนแอ ให้ได้ด้วยนะคะ คุณไม่จำเป็นที่จะต้องเข้มแข็ง หรือว่าทำตัวเองให้แข็งแกร่งตลอดเวลา อยู่กับเขาแล้วคุณจะรู้สึกว่าคุณสามารถอ่อนแอแล้วก็เป็นตัวเองได้สามารถร้องไห้ได้นั่นเองนะคะ มีความอบอุ่น มีความจริงใจ มีความสุขุม มีความใจดีนะคะ เหมือนจะเป็นบุคลิกที่เป็นสเปคของคุณเลยนะคะ มีความเป็นผู้ใหญ่ มีเหตุผล ไม่พูดมาก ไม่พูดเยอะ ขยันอดทน อารมณ์มั่นคงนะคะ เวลาที่คุณโมโหนะคะ ไม่ใช่คนที่จะจุดชนวนให้อารมณ์ของคุณพุ่งปรี๊ด แต่จะเป็นคนที่คอยควบคุมคุณนะคะ หรือว่าคลามความรู้สึกของคุณ ให้คุณเย็นลง หรือว่าให้คุณมีเหตุผลมากขึ้น พลังงานของคุณบางครั้งก็มีเหตุผลนะคะ แต่ว่าบางครั้งก็ใช้อารมณ์นำทางเลยนั่นเอง แต่เขาจะเป็นคนที่เหมือนคุณดูมีความเป็นเด็กกว่า หรือว่าทำให้คุณรู้สึกปลอดภัยสบายใจเวลาที่อยู่กับเขา คอย support คอยให้การสนับสนุน คอยให้กำลังใจนะคะ คอยเป็นกำลังใจให้กับคุณนั่นเองนะคะ มีความเป็นผู้ใหญ่ มีความเป็นผู้นำ เป็นคนที่มีพลังงานของความอบอุ่นมากๆ อบอุ่นปลอดภัยสบายใจ เป็น safe zone เลยนั่นเอง แล้วก็เวลารักใครก็รักจริง รักห่วงใยทนุถนอมมากๆนะคะ ไม่ได้รักแบบทิ้งๆขว้างๆด้วย แล้วก็เป็นคนที่ไม่ใช่คนสังคม เป็นคนที่ปลีกวิเวก รักความสันโดษ ไปไหนเอง ทำอะไรได้เอง ชีวิตก็ไม่ค่อยมีใครสักเท่าไหร่ หรืออาจจะเป็นคนที่โสดมานานก็ได้เหมือนกันนะคะ ในพลังงานของเขา เรามาดูกันว่าคุณกับเขาได้พบได้เจอกันหรือยังนะคะ คนที่คุณจะสมหวังด้วยนะคะ คุณและเขาได้พบได้เจอกันหรือยัง ขอไพ่บอกที เก้าดาบนะคะ ความกังวลว้าวุ่นใจนะคะ ความเครียดนะคะ กินไม่ได้นอนไม่หลับบอกใครไม่ได้นะคะ ห้าเหรียญนะคะ ความแตกต่าง ความไม่เหมือนนะคะ การตื้อนะคะ ความอดทนนะคะ การไม่เลิกลานะคะ ฟุ้งซ่านนะคะ หวั่นไหว เซนซิทีฟ คิดมาก คิดเยอะ เปรียบเทียบ ลังเล กังวล ไม่รู้ใจตัวเองนะคะ หลายสิ่งหลายอย่าง ฟุ้งอยู่ในความรู้สึกของเขานะคะ สี่ไม้นะคะ ความรักนะคะ การคืนดีนะคะ การแต่งงาน การมีกันและกันนะคะ แล้วก็ควีนถือถ้วยนะคะ ความรัก รักเดียวนะคะ บางทีก็อาจจะเป็นคนที่มีปัญหา มีประเด็นกันก็ได้นะคะ เครียดกังวลว้าวุ่นใจ มีความแตกต่าง มีความไม่เหมือนเนาะ คิดถึง คิดถึงมากๆนะคะ หากว่าเป็นคนเก่าก็คือความสัมพันธ์ก่อนหน้านี้ชัดเจนมากๆ เคยแต่งงานกันมาแล้วนะคะ หรือว่าความสัมพันธ์ค่อนข้างจะมีการวางแผนถึงการแต่งงานการสร้างครอบครัวนะคะ มีปัญหามีประเด็นอะไรบางสิ่งบางอย่างที่ต้องเงียบหายต้องเลิกลาจากกันไปนะคะ ทิ้งความเจ็บปวดทิ้งความอ้างว้างเดียวดายให้หัวใจของคุณทั้งคู่ แต่หากว่าเป็นคู่กันแล้วนะคะ ยังไงก็ตัดกันไม่ขาด แต่ถ้าเป็นคนเก่านะคะ จะต้องเป็นพลังงานของคนที่คุณอยู่ด้วยแล้วรู้สึกสบายใจรู้สึกปลอดภัย ไม่ได้มีพลังงานของมือที่3นะคะ เป็นคนที่คุณอาลัยอาวรณ์หามากๆ เพราะว่าคุณรู้สึกสบายใจมากๆ เวลาที่อยู่กับเขา แต่ถ้าคุณไม่ได้รู้สึกแบบนี้กับคนเก่า ก็เป็นพลังงานของคนใหม่นะคะ มีเกณฑ์ว่าจะได้พบได้เจอกันแล้ว แต่ว่ายังไม่ได้เปิดเผยความรู้สึกนะคะ ยังคงมีความไม่กล้านะคะ มีความอยากในใจแต่รู้สึกว่าคุณและเขามีความแตกต่าง มีความไม่เหมือน มีหลายสิ่งหลายอย่างที่แตกต่างกัน อาจจะเป็นอายุแตกต่างกัน บุคลิกที่แตกต่างกัน พลังงานของเขา ชอบมากๆ รักมากๆ แต่ไม่กล้าที่จะแสดงออกตอนนี้ความรู้สึกของเขานะคะ มีความฟุ้งมากๆ ในความรู้สึกที่มีต่อคุณ มีทั้งข้อดีข้อเสียทั้งความอยากที่มีอยู่ภายในใจ อยากลองดูนะคะ รู้สึกรัก รู้สึกชอบ แต่ความแตกต่าง ความไม่เหมือน ฐานะ หน้าที่การงานนะคะ หลายสิ่งหลายอย่างที่เขามองว่าเขากับคุณมีความแตกต่างกัน คนคนนี้เป็นคนที่ไม่ได้รักใครง่ายๆ แล้วเวลาที่จะรักใครเป็นคนที่เปรียบเทียบก่อนว่าจะสามารถสานสัมพันธ์กันไปได้จริงไหมนะคะ เป็นคนที่ไม่ล้อเล่นกับความรู้สึกแล้วก็ไม่อยากให้ใครต้องมาเสียเวลาในส่วนนี้นั่นเองนะคะ มีความกังวล มีความคิดมาก คิดเอง เครียดเอง ไม่ได้บอกใครนะคะ ถึงความแตกต่าง ถึงความกังวลที่อยู่ในใจเขา มุมที่เครียดก็เครียดนะคะ มุมที่รักก็รักนะคะ มุมที่เครียดก็เป็น9ดาบเนาะ 5เหรียญนะคะ แล้วก็7ถ้วยนะคะ เป็นวังวนที่อยู่ในหัวใจของเขา จะตัดใจก็ตัดใจไม่ได้นะคะ จะเริ่มก็ไม่กล้านะคะ แต่มุมที่รักไปแล้วก็คือมีทั้ง4ไม้แล้วก็ควีนถือถ้วยนะคะ รักล้นใจ รักไปแล้ว รักจนจินตนาการถึงการอยู่ด้วยกันมีกันและกันในชีวิตแล้วนั่นเองนะคะ ได้พบได้เจอกันแล้วนะคะ บางคู่ก็อาจจะเป็นคนเก่าเนาะ แต่ว่าหากว่าไม่ใช่บุคลิกของคนเก่าก็เป็นพลังงานของคนที่แอบชอบคุณอยู่ แต่ยังไม่กล้าที่จะเปิดเผย เปิดใจ เปิดตัวเองนะคะ ยังกลัวอยู่ ยังกังวลอยู่นั่นเองนะคะ เรามาถามไพ่ออราเคิลกันนะคะ เขามีอะไรที่อยากบอกคุณไหมนะคะ ขอไพ่เปิดใจเขาทีนะคะ คนที่ยังรักคุณแล้วก็มีความรู้สึกรักรักมากๆ แต่มีความกลัวที่อยู่ในใจนะคะ เขามีอะไรที่อยากบอกกับคุณนะคะ เขามีอะไรที่อยากบอกให้คุณได้รับรู้ไหม ขอไพ่บอกทีนะคะ สิ่งที่เขาอยากบอกให้คุณรับรู้คืออะไรนะคะ ตอนนี้นะคะเป็นเวลาที่เขาจะต้องทำอะไรบางสิ่งบางอย่างแล้วนะคะ เขาจะต้องแก้ไข เขาจะต้องแสดงออกนะคะ เขาจะต้องทำอะไรบางสิ่งบางอย่างแล้วนะคะ แล้วก็เป็นพลังงานที่เป็นไปในทิศทางที่ดีนะคะ ความรู้สึกดีๆนะคะ เขาหวังว่านะคะ การมีอยู่ของเขาจะทำให้คุณรู้สึกดีขึ้นนะคะ คุณไม่รู้หรอกว่าการที่ไม่มีคุณหรือว่าการปล่อยคุณไปยากมากมายขนาดไหนสำหรับเขานะคะ เขาปิดบังซ่อนเร้นความรู้สึกที่แท้จริงของเขาที่มีต่อคุณนะคะ เขาคิดว่าบางทีคุณอาจจะมีใครคนอื่นนะคะ หากว่าเป็นคนเก่านะคะ เขาปล่อยมือจากคุณเพราะเขาคิดว่าคุณมีใครอีกคน แต่หากว่าคนคนนี้นะคะ เป็นคนที่แอบชอบคุณอยู่นะคะ ยังไม่ได้แสดงตัว เขาก็คิดว่าคุณอาจจะมีคนที่อยู่ในใจ หรือว่าคุณยังไม่ลืมคนเก่านั่นเองนะคะ ความรู้สึกของเขาในตอนนี้นะคะ มีทั้งความกลัว มีทั้งความไม่มั่นใจ แล้วก็มีทั้งความอยากที่มีอยู่ในใจของเขานั่นเอง อยากแสดงตัวนะคะ อยากดูแลคุณนะคะ อยากทนุถนอมคุณ แต่ในขณะเดียวกันไม่รู้ว่าคุณรู้สึกยังไงนะคะ หรือว่าคุณมีใครในหัวใจหรือเปล่านั่นเองนะคะ ไม่กล้าที่จะแสดงออกเก็บไว้ซ่อนไว้อยู่นะคะ เรามาดูกันนะคะว่าแล้วเขาคนนี้นะคะจะแสดงออกเมื่อไหร่ เมื่อไหร่ที่คุณจะได้เห็นชัดว่าเขาคือคนที่ จะเป็นเจ้าของหัวใจของคุณ หรือว่าเขาคือคนที่คุณจะยอมมอบหัวใจให้กับเขานะคะ ขอถามไพ่เวลานะคะ อีกนานไหมนะคะ ที่คุณจะสมหวังในความรักกับเขาคนนี้นะคะ อีกนานไหมที่คุณจะสมหวังกับความรักนะคะ กับเขาคนนี้นะคะ ขอไพ่บอกช่วงเวลาคร่าวๆหน่อยนะคะ อีกนานไหมนะคะ เลข 12 นะคะ สถานการณ์บางสิ่งบางอย่างเริ่มเกิดขึ้นแล้วนะคะ น่าจะไม่นานเกินรอ เลข 6 นะคะ enjoy time นะคะ สถานการณ์ดีๆกำลังจะเกิดขึ้นนะคะ ไม่ต้องตั้งหน้าตั้งตารอ เพราะว่าสิ่งต่างๆกำลังจะเกิดขึ้น เรื่องราวดีๆกำลังจะเกิดขึ้นในหัวใจของคุณ วันพุธเลข 4 นะคะ ชีวิตของคุณจะดีมากขึ้น ความรู้สึกในใจของคุณจะดีมากขึ้นนะคะ หลังจากที่ได้พบได้เจอเขา หรือว่าหลังจากที่เปิดใจให้เขาอีกครั้งนะคะ มีเลข 3 เนาะ มันจะเกิดขึ้นเร็วๆนี้ ไวๆนี้นะคะ ใกล้ๆนี้นะคะ แล้วก็มีเลข 7 เนาะ บางทีอาจจะเป็นคนเก่านะคะที่จะหมุนวนกลับมาก็ได้นะคะ หรือว่าจะเป็นพลังงานของโชคชะตาที่ยังไงคุณก็หลีกไม่พ้น หนีไม่พ้น เพราะเขาคือคนที่เป็นด้ายแดงของคุณนะคะ อาจจะขดไปขดมานะคะ กว่าจะได้มาพบมาเจอกัน หรือว่ากว่าจะได้กลับมาหากัน แต่ยังไงก็ได้กลับมาหากันแน่นอนนั่นเองนะคะ เพราะว่าเขาเกิดมาเพื่อคู่กับคุณอยู่แล้วในพลังงานของเขานะคะ ตัวเลขนะคะที่มีความเกี่ยวข้องสัมพันธ์กับพลังงานนะคะ ที่คุณกับเขาจะได้เริ่มต้นความรักครั้งนี้ไปด้วยกันนะคะ มีเลข 12 เลข 6 เลข 4 เลข 3 เลข 7 มีวันพุธนะคะ แล้วก็ไม่นานเกินรอนะคะ สถานการณ์ต่างๆกำลังก่อร่างสร้างตัวแล้วนั่นเองนะคะ